สวัสดีครับผมช่างปองร้านธนวัฒน์การช่างสาขาสองครับ
สวัสดีค่ะ เก๋แอดมินร้านธนวัฒน์การช่างสาขาสองค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการบริทาเนียคูคตสเตชันนะครับอยู่ในซอยลำลูกกา สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดนะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยูนิต ตั้งอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำโรงพยาบาลโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะครับอีกทั้งยังอยู่ห่างจากสถานีคูคตเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ
ช่างปองคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราไม่ได้มารีวิวบ้านนะครับแต่เราจะมารีวิวงานหลังคานะครับแล้วก็ราคาของหลังคาร้านธนวัฒน์การช่างสาขาสองนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ สำหรับหลังนี้นะครับเป็นหลังคาไวนิลทองเลี่ยมนะครับซึ่งหลังคาไวนิลทองเลี่ยมเนี่ยครับข้อดีก็คือว่ากันแดดกันความร้อนกันเสียงได้ดีนะครับหลังคาไวนิลทองเลี่ยมเนี่ยมีความหนาหกมิลลิเมตรนะครับมีความยืดหยุ่นการกระแทกได้ดีนะครับผม
การทำหลังคาเนี่ยค่ะจำเป็นจะต้องลงเข็มไหมคะ
การทำหลังคานะครับแนะนำว่าควรจะต้องลงเข็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มหกเมตรหรือเข็มไมโครพายนะครับผมซึ่งหลังนี้ครับเราลงเข็มไมโครพายไว้นะครับข้อดีของเข็มไมโครพายคืออะไรเข็มไมโครพายเนี่ยลงลึกถึงชั้นดินดานนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เมตรทำให้หลังคาของเรานั้นไม่ทรุดนะครับ
แล้วสีอะคะช่างเราสามารถเลือกได้ไหมคะ
สำหรับสีนะครับเราเลือกได้ทุกสีเลยครับอย่างหลังนี้นะครับเลือกสีเทาตามตัวบ้านเพื่อให้กลมกลืนไปกับส่วนต่างๆของบ้าน
มีไฟให้แบบนี้เลยไหมคะหรือว่าเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหมคะ
ครับอย่างหลังนี้ครับลูกค้าเลือกเป็นไฟกระบอกสีดำติดเพิ่มสองดวงครับผม
รางน้ำที่บอกว่าเป็นรางน้ำซ่อนนะคะ
ก็คือหลังนี้ครับติดรางน้ำนะครับผมก็คือจะเป็นรางน้ำซ่อนทรงโมเดิร์นนะครับผมอย่างที่เราเห็นด้านใต้นี้นะครับผมก็คือจะเป็นรางน้ำครับจะมีในส่วนของโรงรถและก็ส่วนของหน้าบ้านครับ
อืมบอกราคาได้ไหมคะช่าง
ครับสำหรับหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทครับ
ช่างปอง
ครับ
หลังคาหลังนี้งานของที่ร้านธนวัฒน์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ หลังคาเนี่ยครับเป็นหลังคาของร้านธนวัฒน์การช่างนะครับผม
อืมแล้วช่างรู้ได้ยังไงอะคะว่าเป็นหลังคาของที่ช่างอะค่ะ
ครับจะดูรู้ได้ยังไงครับก็ถ้าหลังคาสวยๆอย่างเงี้ยครับเป็นหลังคาของร้านธนวัฒน์การช่างสาขาสองแน่นอนครับผมหรือว่าลูกค้าสามารถดูได้จากโลโก้ได้นะครับหรือดูได้จะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะครับผม
อืม
หลังคาของหลังนี้นะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีท พี อี ตีฝ้าระแนงนะครับผมหลังนี้ก็จะลงเป็นเข็มไมโครพายนะครับเหมือนอย่างหลังแรกนะครับ
เสาแบบนี้เรียกว่าเสาอะไรคะช่าง
เสาอย่างนี้เรียกว่าเสาระแนงครับผมเสาระแนงเนี่ยก็คือจะต่างกับหลังแรกนะครับที่เป็นเสาระแนงรัดเสาตรงที่ว่าหลังเนี้ยครับจะเป็นเสาสี่คูณสองครับแล้วก็จะมีนิ้วคูณนิ้วอยู่ด้านในนะครับเพื่อประดับตกแต่งนะครับแต่จะไม่ได้มีรัดเสารอบๆครับผม
หลังนี้มองไม่เห็นรางน้ำเลยอะค่ะหลังเมื่อกี้ยังเห็นว่าเป็นรางน้ำที่ช่างปองอธิบายอะค่ะ
ครับ ครับอย่างหลังนี้นะครับพอดีว่าเป็นหลังคาที่ตีฝ้าระแนงนะครับผมเราจะตีฝ้าปิดมานะครับไม่ให้เห็นรางน้ำนะครับเพื่อความสวยงามครับผม
แล้วไฟแบบนี้เรียกว่าไฟอะไรอะคะ
ไฟอย่างนี้เรียกว่าไฟดาวไลท์ซ่อนนะครับผม ก็คือเราจะตีซ่อนเข้าไปในฝ้าเลยครับ
แล้วหลังนี้ติดตั้งตรงไหนไปบ้างอะคะ
หลังนี้นะครับติดตั้งในส่วนของหน้าบ้านนะครับเป็นแบบโครงหน้าบ้านเป็นหน้าเต็มนะครับผมแล้วก็จะติดตั้งในส่วนของข้างบ้านและก็หลังบ้านนะครับผม
อืม ช่างปองคะแล้วในส่วนของราคาของชิ้นหน้าบ้านชิ้นเนี้ยค่ะ
ชิ้นหน้าบ้านนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมเราไปดูชิ้นข้างบ้านกันเลยครับผมหลังคาชิ้นนี้นะครับเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะครับข้อดีของเมทัลชีท พี ยู นะครับก็คือว่าฉนวนเนี่ยจะหนากว่าเมทัลชีท พี อี นะครับทำให้การเสียงกันความร้อนได้ดีกว่านะครับอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นหลังคาที่ไม่ได้ตีฝ้าระแนงนะครับ
ฝนตกเสียงดังไหมคะ
ถ้าเป็นเมทัลชีท พี ยู ฝนตกจะเสียงไม่ดังมากนะครับแล้วก็หลังนี้ก็จะมีรางน้ำซ่อนในโครงเหมือนเดิมนะครับผมต่อท่อลงมาข้างเสาหลบเอาไว้นะครับ
สีที่ทาของหลังนี้อะคะเป็นสีอะไรอะคะ
ครับสีของหลังนี้นะครับเป็นสี ที โอ เอ นะครับรหัส จี หกแปดสี่ นะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับผม
อืมแล้วชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่อะคะช่างรวมไฟรางน้ำทุกอย่างเลยไหมคะ
ครับ ชิ้นนี้นะครับรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็เรามีในส่วนของหลังบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่หลังบ้านกันครับผม
ช่างปองคะแล้วในส่วนของหลังบ้านชิ้นนี้ค่ะเรียกว่าหลังคาอะไรคะ
ครับในส่วนของหลังบ้านนะครับผมตรงนี้จะเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะครับแล้วก็จะมีตีไม้ระแนงนะครับรอบสองด้านนะครับผม ในส่วนของการตั้งเสาของหลังนี้ครับผมก็เราจะตั้งเสาอยู่บนฐานเข็มของโครงการที่เขามีลงมาให้แล้วนะครับผม
ไม้ระแนงบังตาค่ะเราติดตั้งเพื่ออะไรอะคะ
ประโยชน์ของไม้ระแนงบังตาเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเลยตามชื่อเลยครับติดตั้งเพื่อบังตานะครับสองไม้ระแนงบังตาเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการกันฝนได้บ้างนะครับผมแต่ต้องบอกนะครับว่ากันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างน้อยๆก็กันได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมชิ้นนี้อยู่ที่ราคา สามหมื่น บาทครับ
ช่างปองคะหลังต่อไปเราจะมาดูหลังคาอะไรกันนะคะ
ครับสำหรับหลังคาหลังนี้นะครับเป็นหลังคาไวนิลตีฝ้าระแนงนะครับ ข้อดีของหลังคาไวนิลตีฝ้าระแนงเนี่ยก็คือว่าหลังคาไวนิลเนี่ยก็กันเสียงกันความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับผม อีกทั้งเวลาเราตีฝ้าไปเนี่ยก็ช่วยกันเสียงกันความร้อนเพิ่มให้อีกนะครับและยังช่วยในเรื่องของความสวยงามด้วยนะครับผมทรงนี้ก็จะเป็นทรงตัว L นะครับก็คือโรงรถจะเป็นขนาดเต็มนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะยื่นออกมาประมาณเมตรห้าสิบเพื่อช่วยในการกันความร้อนกันแดดและก็กันฝน
แล้วราคาของหลังนี้ล่ะคะ
ราคาของหลังนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ได้ทั้งหมดหรือว่าได้แค่ชิ้นไหนบ้างคะ
ก็ได้ทั้งหมดทางด้านหน้านี้นะครับทั้งโรงรถและก็ในส่วนของหน้าบ้านชิ้นนี้ด้วยครับผม
อืม เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยครับ
อุ๊ช่างปองคะหลังนู้นมีโลโก้ของธนวัฒน์ค่ะเป็นงานของช่างปองหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับอย่างที่บอกครับงานสวยๆอย่างนี้ของร้านธนวัฒน์การช่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทตีฝ้าระแนงนะครับ ฝ้าระแนงเนี่ยเราตีเป็นสีไม้สักนะครับส่วนด้านบนเนี่ยเป็นโครงสีดำด้านนะครับผม
เสาตกแต่งอะไรคะรางน้ำซ่อนใช่ไหมคะ
ครับสำหรับหลังนี้เป็นเสาระแนงนะครับแต่ว่าหลังนี้ไม่ได้ตัดสีนะครับผมเป็นเสาสีดำล้วนนะครับให้ความคลาสสิกนะครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาของหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับผม
หลังนี้ติดตั้งอะไรไปบ้างคะช่างปอง
หลังนี้นะครับทำเป็นหลังคาหน้าเต็มนะครับผมเป็นหลังคาเมทัลชีทตีฝ้าระแนงนะครับมีรางน้ำยาวตั้งแต่ซ้ายไปจนสุดด้านขวาเลยนะครับแล้วก็มีเสาระแนงนะครับแล้วก็ติดไฟอีกสี่ดวงนะครับแล้วก็ลงเข็มให้ด้วยนะครับ
ไฟของหลังนี้เป็นไฟอะไรคะ
ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี เก้า วัตต์นะครับผมเป็นทรงกลมครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าในซอยนี้เราทำไว้เยอะมากเลยนะครับผมในโครงการเนี่ยนะครับ
ที่มีโลโก้ติดนี่คือของร้านธนวัฒน์ทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับที่มีโลโก้ติดนะครับเจ้าของร้านธนวัฒน์ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับอย่างด้านซ้ายเนี่ยครับก็เป็นหลังคาของร้านธนวัฒน์นะครับผม อ่าครับอันนี้เป็นแผ่นไวนิลทองเลี่ยมนะครับหลังถัดมาเนี่ยครับมีโลโก้อย่างนี้ก็เป็นของร้านธนวัฒน์นะครับผม
อืม หลังนี้ด้วยไหมคะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหลังนั้นติดโลโก้ก็เป็นของที่ร้านหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับหลังคาทางขวานี้ก็เป็นของร้านธนวัฒน์เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ ซึ่งหลังนี้ก็จะเป็นไวนิลทองเรียบเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือจะมีลูกค้านะครับในโครงการนะครับติดตั้งหลังคากับร้านธนวัฒน์การช่างสาขาสองมากมายเลยนะครับก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นเมทัลชีท พี อี ตีฝ้าระแนงไม่ว่าจะเป็นแผ่นไวนิลตีฝ้าระแนงหรือจะเป็นแผ่นไวนิลเปล่าๆเฉยๆนะครับผมแล้วก็จะมีหลายสีหลายสไตล์หลายเสาหลายแบบนะครับผม
ทำไมเราถึงจะต้องเลือกใช้บริการของร้านธนวัฒน์คะ
ครับร้านธนวัฒน์การช่างนะครับผมข้อดีเลยนะครับของเราเนี่ยทำงานมีคุณภาพนะครับ แล้วก็เราใส่ใจและก็รับผิดชอบในงานต่างๆนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วของเราเนี่ยจะรับประกันให้กับลูกค้าถึงสามปีเต็มเลยนะครับผม
อืม แล้วเราจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับเราสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรและก็ ไลน์ แอดนะครับผมและนี่ครับก็คือผลงานทั้งหมดของร้านหลังคาธนวัฒน์การช่างสาขาสองนะครับที่โครงการบริทาเนียคูคตสเตชันครับ
อย่าลืมนะคะ นึกถึงต่อเติมหลังคา นึกถึงธนวัฒน์การช่างสาขาสองค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่สนใจจะต่อเติมหลังคา สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ Channel ธนวัฒน์การช่างสาขาสองด้วยนะครับ